สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ SP ฟาร์มสเตย์เพชรบูรณ์ค่ะ ดิฉันสุภลักษณ์ผลบุญนะคะ เป็น Young Smart Farmer จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และเป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพอเพียงก็เพียงพอค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ เที่ยวและชมกิจกรรมในสวนกันกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแปลงพืชผักเพื่อสุขภาพนะคะ สาเหตุที่เราปลูกพืชผักเพื่อสุขภาพเพราะเราต้องการให้นักท่องเที่ยวนะคะ ใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะ ทานอาหารที่ปลอดภัยนะคะ อีกทั้งลูกค้าที่มานำมาเก็บผักเนี่ยสามารถไปปรุงอาหารได้เองด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมในส่วนของเศรษฐกิจฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งฐานนี้เราจะปลูกผักสวนครัวนะคะ มีการเลี้ยงไก่อย่างน้อยนะคะ เราก็จะใช้กินในครัวเรือน เหลือจากการทานแล้วเราก็แบ่งขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนด้วยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมฐานชีวิตไร้ขยะกันค่ะ ฐานนี้นะคะเราจะใช้เศษอาหารคงเหลือที่ว่า เหลือทานในครัวเรือนนะคะ รวมถึงเศษใบไม้ต่างๆนะคะ เอามาทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในครัวเรือนและปลูกพืชค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปสู่ฐานศิลปะประดิษฐ์ค่ะ ฐานนี้นะคะ นักท่องเที่ยวจะได้ทำกิจกรรมในส่วนของการเพ้นถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะ หรือการเพ้นกระถางต้นไม้ รวมไปถึงการทำผ้ามัดย้อมด้วยค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อนักท่องเที่ยวทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะนำกลับไปบ้านและเอาไปใช้อย่างน้อยก็เพื่อเป็นการลดโลกร้อนไปด้วยกันค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของแปลง พืชผักเกษตรผสมผสานในส่วนของเรานะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีผักมากมายเลยนะคะ เป็นสวนที่ลูกค้าเนี่ยเวลาที่มาเข้าพักหรือนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะหิ้วตะกร้า เราก็จะพาไปตามแปลงผักในมุมต่างๆนะคะ เพื่อไปเก็บอย่างเช่น อาจจะเป็นสมุนไพรเครื่องต้มยำ พวกไข่ไก่ หรือว่าพวกพืชผักผลไม้ตามฤดูกาลที่ที่มีในสวนนะคะ ก็ลูกค้าก็จะได้ทำเมนูอาหารต่างๆ เช่น อาจจะทำไข่เจียว เก็บพริก เก็บมะเขือไปทำน้ำพริกกะปิ หรือว่าทำผักต่างๆ เพื่อไปทำสลัดเมนูต่างๆค่ะ
เอส พี ฟาร์มสเตย์เพชรบูรณ์